สวัสดีทุกคน วันนี้ใช่ไหมหมู่บ้านข้างๆนะเขาจะมี Maibaum setzen นะคะ ก็จะเป็นเทศกาลเหมือนประมาณว่า ยกต้นไม้ขึ้นตั้งอะนะ ถ้าแปลแบบตรงตัว เพื่ออะไรก็ไม่รู้แน่ชัดนะ อันนี้เราเดาเองนะ ก็คือประมาณว่าเหมือน เริ่มเทศกาลเริ่ม ฤดูใบไม้ผลิอะไรประมาณนี้นะ ก็คือว่าต้นไม้ก็จะเกือบทุกหมู่บ้านเลยก็จะทำ ยกต้นไม้เนี่ยประจำหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านเราทำไปแล้วนะ เดี๋ยวเราดูซิว่าถ้าวิดีโอไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ต่อกัน ก็เนี่ยแหละเดินจากที่บ้านไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะประมาณ 1 กิโลก็ผ่านป่าผ่านอะไรไปเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันมั่ง นี่ทุกคน ดูความสูงของต้นไม้ นี่เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นนะ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังจะยกใช่ปะต้นไม้มันก็จะแบบอย่างนี้
Wir machen noch mal einen Satz mit dem Bock nach vorne. Ziel des Bockes wäre
ก็คืออย่างนี้นะทุกคนก็คือจะมีคนที่คอยให้สัญญาณใช่ไหมแบบว่า อ้าวยกเนี่ยอาจจะมีผู้ชายคนหนึ่งให้สัญญาณแล้วก็อันผู้ชายหนุ่มๆที่ยกต้นไม้นี่ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ ก็ เกณฑ์กำลังพลกันมา ก็ไอ้ตรงเนี้ยนะใช้เวลา จะว่าไปนะเกิน2ชั่วโมงอะตอนถ่ายวิดีโอนี้ก็คือคิดว่าเดี๋ยว คงไม่เหมือนหมู่บ้านเราหรอกหมู่บ้านเรานานมาก แต่ทำไปทำมานะไม่ได้ต่างกันเลย ก็ ยักยื้อยักยันกันอยู่ตรงเนี้ยนะ2ชั่วโมงกว่าแล้วอะ ค่อยๆตั้งค่อยๆกระดึบ ตั้งไปได้สักหน่อยนึงอะเดี๋ยวก็มีเบียร์มาเสิร์ฟกินเบียร์กันไป กินเบียร์กันได้สักพักนึงอะกระดึบขึ้นไปอีกหน่อยนึง แล้วก็ยืนแล้วก็รออยู่งั้นแหละ ก็นี่เอาไม้มาช่วยยันแป๊บนึงก็จะมีไม้ช่วยยันอยู่ประมาณสัก 3-4 ท่อนนะจำไม่ได้นะประมาณนี้นะ3เห็นอยู่3ท่อนแต่ว่าเขาก็จะค่อยๆไล่ไงไอ้คานเหล็กข้างหน้านะ พอไม้มันยกขึ้นคานเหล็กก็กระเถิบไปตรง เตี้ยลงอะกระเถิบเตี้ยลงก็ค่อยๆยกยกยกขึ้น โอ้กินเวลานานมากเลยอะ แต่ว่าจะว่าไปจะโชควันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะแล้วก็มีลมนิดหน่อยก็จะได้แบบว่าไม่เหงื่อมากอะไรเงี้ย ดูแล้วก็แบบใจคิดนะว่ามันยกกันนานขนาดนั้นจังวะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็คือ กิน แจกเบียร์เสร็จแล้วก็เมื่อกี้เขาก็ อ่ะชนประมาณนี้นะ ชน แล้วก็เดี๋ยวรอยกให้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็มีซุ้ม อาหารนะคะก็มีไส้กรอกแล้วก็มีสเต็ก อ่ะเดี๋ยวยกกันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มยิงปืนนะคะอันนี้ก็นั่งพัก ก็มีซุ้มของเด็กๆเนาะตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของเล่น แล้วก็ซุ้มเครื่องดื่มนะคะ
Spieltag mit einem Punkt noch und haben da noch, nur weil der Gegner versagt hat, Dortmund vorher, guck an, da hätte es doch schon weg sein können.
Aber
Da haben die die große Schnauze.
ich sag dir auch eins, klar hat wie jetzt Leverkusen gute Saison, auch so eine Saison wie Leverkusen.
Buch. Das verstecke ich am besten nochmal bei der Oma auf dem Dachboden. Vielleicht können wir es ja irgendwann noch einmal brauchen. Aber pst, ihr dürft es nicht verraten, wenn die Hexe wiederkommt. Das bleibt unser Geheimnis, einverstanden? So, ich glaube, jetzt habe ich mir
อันนี้เป็น2สัปดาห์ก่อนหน้านะ ก็จะเป็น ยกต้นไม้ประจำหมู่บ้านที่เราอยู่ แดดดีมากนะคะ มีกิจกรรมทีนะคะคนในหมู่บ้านก็ออกมาร่วมกิจกรรมก็จะทำให้คนในหมู่บ้านเราเขาได้แบบมาเจอกันบ้างอะเนาะเพราะว่า ต่างคนต่างอยู่ไงบางคนก็ไม่ได้ต่อให้อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน อย่างพ่อแม่สามีเนี่ยเขาเดินไปจอยที่งานเนี่ยพักหนึ่งใช่ไหมแต่ก็เราก็ได้เจอกับเพื่อนวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทักทายกันเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าเธอ ไปผ่าตัดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือสอบถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็ดีนะก็เหมือนกับแบบว่าไม่เจอกันนานได้หาโอกาสเจอกันตามเทศกาลของหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านเราจะเป็นต้นไม้2ต้นนะมีต้นของเด็กกับต้นของผู้ใหญ่ เราอยู่ไม่จบงานนะเพราะว่าอีต้นแค่นี้นะแต่ว่ากว่าจะยกกันเสร็จอะ 3-4 ชั่วโมง ก็ นั่นแหละกระดึบไปได้หน่อยหนึ่งก็ดื่มกระดึบไปได้หน่อยหนึ่งก็ดื่ม ก็จะประมาณนี้